สวัสดีค่ะน้องเจ๊สกายแคนดี้แอนทอยเย่
วันนี้ทำอะไรกันคะนี่อยู่ไหนคะ
วันนี้อยู่ที่
Pineapple Lazy Beach Villa หัวหินนะคะเขาตะเกียบอ่ะยังไงครับวันนี้จะเล่นยังไงคะ
วันนี้เห็นเราอยู่ในอ่างอาบน้ำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
<laughs> แต่เช้าค่ะมาม่ายังไม่ได้แต่งตัวแต่งหน้าอาบน้ำเลย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะตื่นขึ้นมาเด็กๆกวนมาม่าจะเล่นน้ำจะเล่นน้ำ
เออ เออ อ่ามีของเล่นมารีวิวเหรอคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยเอาของเล่นมารีวิวค่ะ
อ่ะเกสดูซิคืออะไรคะ
Bath Bomb
นี่
อ๋อบัตร
Bath Bomb ของ
มันคือ
Tinti
Tinti Magic Egg ค่ะ
อ๋อเป็นอะไรคะ
เป็นไข่พิเศษค่ะ
ไข่พิเศษไข่เป็นยังไงคะ
ใช่ ก็เอางี้ละกันเดี๋ยวเราทำงานไปพูดไปใช่
ไข่เปลี่ยนสีน้ำ
อ๋อเป็น Bathbomb งั้นป่ะคะ
ประมาณนั้นค่ะเขาบอกว่ามันเป็นสปองสปองคือฟองน้ำ
มาแกะเลย
อ่าแกะเลยอ่ะกายแกะเลยเกสแกะเลย
นะ แกะ
เขาบอกว่าเวลาใช้เนี่ยให้เอาไข่เนี่ยใส่ลงไปใน
ไม่แกะให้
ต้องแกะก่อนไหม
อ่างอาบน้ำ แกะใส่ลงในอ่างอาบน้ำเสร็จแล้วก็ดูสีเดี๋ยวมันจะมีสองสีออกมานะคะก็คือตามมันจะมีทั้งหมด3เซตสีนะคะก็คือเป็นพวกแม่สีนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันลูกนี้เนี่ยดูสีข้างนอกเกดยื่นให้กล้องดูดิน่าจะเป็นสีฟ้ากับแดง
ฟ้ากับชมพู
อ๋ออันนี้ได้จากไหนก่อนดีกว่าอ่ะ
น้ำเงินกับแดง อันนี้ได้จากก็เรียกเพจ Tinti เลยค่ะก็
ทินตี้
อ๋อขึ้นได้ข้างล่างนะโอเคค่ะอ่ะ
สามารถ หาซื้อได้เลยเขามีของเล่นสำหรับเด็กที่นำเข้าจากเยอรมันนะคะแล้วก็ปลอดภัย
งั้น
อืม
แท้ 100% เลยค่ะในให้ดูก่อนนี่ให้ดูนะคะมันเป็นอย่างนี้ซึ่ง
หนูขอถือ นี่ อันนี้มัน
อ๋อ
เขาจะมี3รุ่นก็คือเป็นแม่สี3คู่สีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวขอ นี่บัสบอก
อุ้ยลงได้เลยเหรอฮะโอ
เฮ้ย้ เฮ้ยมัน
เกสอย่าเขย่าเยอะ เอาให้
ไงคะปล่อยไว้เหรอลูก
ขวางให้มันเป็นสองสีดิหยุดก่อนหยุดก่อนกาย
เฮ้ยมันเป็นสีม่วงม่วง
นี่ให้ดู เนี่ยให้ดูอย่างนี้นะคะ
อ๋อมันก็ค่อยละลายน้ำไปเหรอคะ
ใช่ค่ะมันก็ออกมาเป็นสองสีแล้วมันก็จะผสม
อื มอ่ะโอเคอย่างแกะมาเลยค่ะเออ
อันนี้หนึ่งอย่างนะคะ
อ่าแล้วก็อีกอย่างค่ะวันนี้จะมาเล่นอะไรกันคะ
ใช่
เมียจับ
อันนี้ผสมกันแล้วฟ้ากับน้ำเงินกับม่วงน้ำเงินกับแดง
พ่อ ไม่เหมือนไม้บรรทัดเดียว
ได้เป็นสี
อ๋อ
กายเลย
อะไรใครรู้บ้าง
ได้เป็นสีอะไรคะเกส
โอ
เกสได้เป็นสีอะไร
้เป็นสีม่วง
เด็กสองคนนี่เกสเอาส่องไว้ในมือให้เยอะๆก่อนสิให้แบบป๊าดู
อ่า อ่าอ๋อนี่มันละลายละลายนะคะ
จับสองด้าน
อ่าโอเคค่ะอ่าชิ้นต่อไปค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่วันนี้เราจะมาเล่นนะคะนั่นก็คือ Tinti
เว้ย
Painting Soap ค่ะ
เฮ้ย
Painting Soap ระบายสีสบู่ไอ้ยสบู่ระบายสีเหรอคะ
ข้างในมีอะไรอ่ะ
ใช่แล้วค่ะนะอันนี้วิธีการเนี่ยเขาก็จะเป็น
เออ
ป๊าป๊า
ใจเย็นใจเย็น
เอายังไงอะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อมันเละ
เลยทำ
เล็กลงแล้วนะคะ
ก็มันก็คือ Bathbomb ไง
น้ำเปลี่ยนสีแล้วค่ะอ่ายังไงคะอ่าต่อค่ะ
วิธีการนะคะเขาแกะออกมามันจะเป็นหลอดแบบนี้จริงๆมันก็จะมีหลายสีอันนี้เราหยิบมาเป็นสีฟ้านะคะเขาก็จะให้แบบเหมือนทาตามตัววาดตามอ่างอาบน้ำนะคะแล้วก็สามารถถูตัวได้เลย
เอามันจะเป็นเลอะเทอะ
ไม่เลอะค่ะนี้มันสามารถออก
นี่เหรอคะ
มีฟองน้ำ
เฮ้ยอะไรฮะ
เป็นรูปม้า
โอ้ละลายจนหมดเป็นรูปม้าฮะม้าโพนี่เหรอฮะ
อ๋อมีหน้าเขาบอกว่ามันเป็นสปอง
อ๋อมีฟองน้ำอ่ะแอบดูมันมีหลายลายเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะ
น่าจะ
ให้
มีอะไร
คละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าใครอยากได้นะไปลองแกะลุ้นดูว่า
สะสม ฮะ จะได้เหมือนน้องเกียร์น้องไก่ไหม
อาบน้ำแต่ละครั้งเนี่ยเราจะได้อะไรนะคะโอเคอันนี้เรามาดูก่อนด้านข้างเนี่ยเขาบอกว่าสามารถมองไม่เห็น
โอเค อ่า อะไรฮะ
ใช้กับอ่างอาบน้ำหรือฝักบัวก็ได้นะคะข้อ1ข้อ2ก็คือใช้ทาตามตัวนี่เห็นไหมทาตามตัวแขนขาตัวได้หมดเลยนะคะแล้วก็ข้อ 4เอามาถู
เอายัดตาเข้าไปไหม
นะคะ
อ๋อเอามากินได้ไหมฮะเอาไม่ได้ห้ามกินนะ
ไม่ได้แล้วข้อ 5เนี่ยที่สำคัญเลยคือเขาก็บอกว่า
ยัดตายัดตา
มันจะไม่เลอะเทอะเปื้อนก็คือมันล้างออกค่ะ
อ๋อล้างออกได้เหรอฮะโอ้ยดีจังเลย
ใช่แล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่าเนาะนี่ก็พินตี้แกะออกมาเป็นแบบ
แกะมาเป็นอะไรฮะยังไงฮะเฮ้ยเหมือนครีมทาแดดมากกว่านะฮะเนี่ย
หลอดของมันใช่
ฮะ เออ
คือมันเป็นของอเมริกาของเยอรมันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ให้เด็กๆเลยให้เด็กๆไปเลย
เขาก็จะมีซีลแบบ
อ๋อแกะก่อน
สวยงามนะคะ
เฮ้ย
มันต้องทำยังไงครับบีบเลยเหรอคะแล้วก็เล่นเลยนะ
ใจเย็นเกส
เฮ้ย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 
<laughs> นี่ก็รีบจังเลยโอ้ยทนไม่ไหวไง
ใจเย็นหมามาบีบให้ดูก่อนนี่ขอดูก่อน
บีบ
นี่มันก็จะแบบ
ยังไงฮะ
บีบได้เกสมานี่มาม่าขอเขียนชื่อเกสหน่อย เขียนฝั่งนู้นสิป๊าป๊าจะมองไม่ป๊าจะมองเห็นเกสเอาแขนเกสมาก่อน
อ๋อเขียนได้หมดเลย
เอาอีกข้างหนึ่งมา
ฮะ
นี่นะ
ยังไงคะ อ๋อเขียนได้เลยเหรอะคะโอ้ GR
เอ๊ะ แต่ก็
A
<laughs> จักรจีอ่ะ
C เกสอยู่นิ่งๆดีเละหมดแหละ
<laughs> มันจักรจี <laughs> อ่า
นี่เขียนชื่อได้
อากายมาเขียนบ้างอ่ะ
เกสลองถูตัวสิ
อ่า
นี่
เป็นไงคะลื่นไหม
ของกายเหรอ
รู้สึกยังไง
เป็นสบู่อ่ะ
นี่หัวใจ หัวใจที่แก้ม
ไม่
งั้นยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
เอาที่ตูด
ไม่เอายืนขึ้นยืนขึ้น
<laughs> เอาที่ตูด
ไม่เอา
เร็วๆยืนจะเพ้นที่ขาตรงนี้เสื้อมันออก
วาดรูปเล่น
นี่นะ
สีหนูถูอ่ะ
หัวใจ
เฮ้ยมันมีฟองอ่ะ
หัวใจ หัว
จักรจี
จักรจีเหมือนกัน
นี่เราสามารถแบบว่าให้เด็กป้ายที่มือแล้วก็เพ้นที่อ่างได้ด้วยนะ
นี่ ลง
ไปเล่นเลยอ่ะ
เก๊กายอย่าลงนะเอ้ย
มันคือเป็นสบู่ในตัวด้วยหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่กายยืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อนนี่ค่ะก็สามารถแบบว่าเป็นสบู่ถูตัวได้ก็ให้เด็กแบบ
เหรอ ถู หอมไหมหอมไหมลองดมดูสิ
ไม่หอม
ไม่หอมอะไรล่ะหอมกลิ่นผลไม้ค่ะกลิ่นผลไม้
หอมเหรอ อ๋อกินผลไม้ผลไม้อะไรคะ
บลูเบอร์รี่อ่ะ
บลูเบอร์รี่
โอ้ testing อยู่เหรอคะน่ะ
เกสมันเปลืองมันเปลือง
หัวใจ ใจอ่ะ
มันเปลืองเอาพอประมาณถูตัว นี่เราจะบอกว่าที่นี่เขาแบบ สารสกัดจากธรรมชาติเลยนะเพราะฉะนั้นคือแบบปลอดภัยหายห่วงเพราะมันเป็นสินค้าสำหรับเด็กโดยเฉพาะอะไรอย่างนี้
เหรอฮะ
แล้วยิ่งเมืองนอกนะเขาทำอะไรเพื่อเด็กเนี่ยเขาจะต้องทดลองแล้วทดลองอีกว่ามันปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าใครอยากได้แบบนี้เนาะให้เด็กแบบเพลิดเพลินในการอาบน้ำเด็กบางคนเล็กๆอ่ะงงแงใช่ไหมไม่อยากอาบน้ำนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็คุณแม่ก็ลองหาซื้อมานะคะ
ก็ดีนะ อ๋อให้เด็กเล่นในอ่างได้
ให้เด็กเพลิดเพลินได้หรือถ้าไม่มีอ่างอาบน้ำก็เล่นได้ก็ยืนวาดบนกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ให้เด็กล้างห้องน้ำไปในตัวเลย
อ๋อล้างออกได้ไม่เปรอะเปื้องเนาะโอเค
ดู
<laughs> อ่ะดูเด็กเล่นดีกว่า
มาบีบแล้วฟองออก
อ่า เป็นไงฮะไหนวาดอะไรกันได้แล้วบ้างคะเนี่ย ฮะ
ไม่เอาไม่เอา
เลิกวาดกันไปแล้วเหรอ ฮะ
สนุกอ่ะ
สนุก
สนุกแบบเช็ดอ่างเช็ดฟองน้ำเช็ดอ่าง
<laughs> สนุกเช็ดอ่างเช็ดฟอง
คือแล้วเนื้อครีมมันแบบตอนแรกอ่ะมันก็ไม่ได้เหนียวข้นเหมือนแบบพวกโฟมล้างหน้าผู้ใหญ่นะมันมีความเหลวความหนืดแต่ว่ามันก็ยังคงตัวอยู่ดูแขนพี่เกสสิพ่นทาอันแรก
ไหนดูหน่อยสิ อะไรน้ำอ่าง ไม่เข้า
ยังอยู่เลยขนาดเกสแบบแกว่งไปแกว่งมาในน้ำได้เพราะฉะนั้นก็คือถ้าแบบใครอยากทาเล่นๆก่อนอาบน้ำ
อ่า
มันคือบาสบ
ก็ได้เลยแล้วค่อยถูตัว
อ
อมนะ
อะไร
่าโอเค
สนุกไหมคะเด็กๆ
หอมเนาะ
สนุกมาม่าเอามีอีกอย่างไหม
อ่า
ไม่มีพอก่อนจริงๆมีแต่ว่าเราเล่นค่อยๆเล่นนะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะเบื่อแกะหลายๆอย่างก็อุบไว้ครั้งต่อไปจริงๆ Tinti เขามีผลิตภัณฑ์อาบ
อ๋อ <laughs> อ่า
รีวิวคลิปหน้าโรงแรมนี้
น้ำ เยอะมากเลยนะคะถ้าใครเคยดูเกสไกรีวิวมาก่อนมันจะมีทั้งไม้กายสิทธิ์ที่เปลี่ยนสีน้ำได้ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมี ภูเขาไฟ volcano เปลี่ยนสีน้ำได้ด้วยอะไรเงี้ยโอ้ยมีอีกหลายอย่างสารพัด
อืม
ก็ติดตามดูแล้วกันเนาะ
อืมอ่ะเล่นกันต่อไป
สนุกอ่ะ
สนุก
ชอบ
เด็กเนาะเด็กแค่นี้ก็แบบมีความสุขแล้วอ่ะ
เปิดยังไง อ่ะ
เปิดไงหมุนนี่ครับหมุน
เจ๊ข้างหมุน ไหนลองทาหน้าตัวเองบีบใส่มือแล้วก็วนๆแบบแก้มตัวเอง
เออเป็นไงฮะ
เฮ้ หอม
<laughs> อ่าวาดหน้ากายหน่อยเดี๋ยว
ไม่
ฮะ
ไม่
ใจวาดหน้าเจ้หน่อยเดี๋ยว
ไม่
อ้าวทำไมล่ะ <laughs> วาดไงอ่ะ
ฉึบ
วาดเป็นรูปหน่อยได้ไหม
ว
วาดยากเหรอ painting
วาดดาว
นั่นแหละดาว นี่เกสเอา
วาดรูปหัวใจได้ไหม
หนาๆหน่อยสิคะมันจะได้วาดติด
ก็จะวาดขาตัวเอง
โอ้
นี่กำลังวาดอะไรอยู่คะเนี่ย
ยาว
<laughs> ทำไม
หัวใจ
มันดูก็อะไรเลอะเทอะไปหมดเลยค่ะ
นี่มาจะวาดให้ดู
ฉึบฉึบฉึบ
ใช้อย่างนี้เลยบีบเอาง่ายที่สุด
ก็มาบอกเปลือง
อ๋อโอ้จริงด้วยค่ะ น้องเกดวาดหน่อยค่ะ โอ้
นี่เห็นไหม
ใจดาว ใจกลางหัวใจ
นี่แล้วทำไงรู้ไหมเมื่อกี้ม้าบอกเปลืองฮะไม่ให้เปลืองเกสเอาหน้าไปแนบเลยค่ะ
ยังไงคะ
เอาหน้าไปถูถู
ยังไงนะ
เอาหน้าไปถูถูเอา
เอาหน้ามาม้าแหละค่ะไปถูๆไป <laughs>
เก็บมา
หัวใจหนู
โอเค กายไม่วาดรูปอะไรหน่อยแล้วลูกกาย
ไม่วาด
ไม่วาดกายเล่นแต่ฟองน้ำ
สนุกเด็ก
Bathbomb อ่ะโอเคคลิปนี้ก็สนุกจังเลยนะใครอยากได้แบบนี้ก็ไปที่เพจ Tinti นะขึ้นให้ข้างล่าง
ใช่ค่ะสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยหรือถ้าใครไม่สะดวกแล้วแบบช่วงใกล้ๆมีงาน Baby Best Buy อ่ะส่วนใหญ่เขาจะมีไปออกบูธนะคะก็ลองไปตามหาหรือถามที่เพจได้เลยค่ะโอเค
โอเคค่ะ โอเควันนี้ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ บ๊ายบายเจ๊กายบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย